ชุมพรหน่อยแล้ว
ไม่อ่านได้ก็บ่หัน สามาองค์แท้นอคนบ่พอเฮ็ดพอก็บ่ทันบ่พอ ต้องกินน้ำตา ผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไงแท้นอ
ดวงนาศักดิ์หรือว่าคุณมาริวันหีดนาครามครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ดิฉันนางสุนิสาเดชโอยพรวงศ์ประธานจัดงานพลังสตรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร พื้นที่ตำบลท่าแซะ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันสตรีสากลจังหวัดชุมพรนพรอุสิต ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนพรด้วยค่ะ
ประธานพลังสตรี ของแต่ละตำบลนะครับรวมไปถึง บรรดาพี่น้องพลังสตรี แล้วท่านผู้มีเกียรติการบริหารส่วนจังหวัดชุมพรถือว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ ในการส่งเสริม พลังของสตรี นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ในช่วงเวลาที่ผมเข้าทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ผมเคยตั้งงบประมาณในวันสตรีสากลเนี่ยครับ ทั้งแปดอำเภอ นะครับแต่ว่าทุกครั้งทุกปี ก็จะมีพี่น้องพลังสตรีในพื้นที่ของอำเภอประทิวเป็นเจ้าภาพจัดส่วนสตรีอำเภออื่นๆนะครับก็ไม่ได้ดำเนินการเอางบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรไปดำเนินการจัดแต่อย่างใด ปีนี้ครับก็กลุ่มพลังสตรีในเขตพื้นที่อำเภอท่าแซะเป็นเจ้าภาพ นะครับเพราะฉะนั้นการบริการการดูแลการจัดการต่างๆเนี่ยก็มาจาก ท่านประธานกลุ่มพลังสตรีแล้วก็สมาชิกพลังสตรีของพื้นที่อำเภอท่าแซะดำเนินการจัดงานครั้งนี้เพื่อที่ให้พวกเราได้มีโอกาสมาสังสรรค์มาพบปะนะครับเพราะนั้นนะครับสตรีถือว่า มีความแข็งแรง และโดยเฉพาะวันนี้ศักยภาพของสตรีไม่ว่าหญิงหรือชายเราก็มีความเสมอภาคในสังคม ในอดีตที่ผ่านมาครับสตรีมีหน้าที่ดูแลลูกๆหลานๆนะครับดูแลครอบครัวแต่ไม่มีโอกาสที่อยู่ในสังคมหรือว่าเป็นผู้นำในสังคมแต่วันนี้ ประเทศไทยมีความก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือทั่วประเทศนะครับในเรื่องสตรีเหล่านี้มีความเสมอภาคเพราะนั้นมีโอกาสที่จะพัฒนา ชุมชนหรือว่ามีบทบาทในสังคมเป็นอย่างดี
นี่คือพลังสตรีอบจชุมพร